บทที่ 81 ต้นกำเนิดของลิจิคันจีนายสู้อยู่เฝ้าดูการสนทนาระหว่างพ่อกับลูกสาวและค่อยๆเรียนรู้เกี่ยวกับต้นกำเนิดของลี่เจียชุนเช่นเดียวกับที่สู้อยู่คิดผู้คนในหมู่บ้านลี่เจียนั้นเป็นลูกหลานของหลี่ช้างเฟิงเมื่อหลายร้อยปีก่อนหลี่ช้างเฟิงเปิดประตูสวรรค์ด้วยดาบของเขาเพียงเพื่อแสดงให้ผู้เป็นอมตะเห็นดาบสุดท้ายของเขาสร้างตำนานในโลกศิลปะการต่อสู้ลูกหลานของเขายังสืบทอด Hidden Sword Wheeler และกลายเป็นพลังเหนือธรรมชาติในโลกศิลปะการต่อสู้นักดาบนับไม่ถ้วนถือว่า Hidden Sword Wheeler เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ช่วงเวลาดีๆก็อยู่ได้ไม่นานเมื่อเวลาผ่านไปลูกหลานของหลี่ช้างเฟิงก็แย่ลงเรื่อยๆในแต่ละรุ่นในท้ายที่สุดมีเพียงนักรบโดยกำเนิดที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวใน Hidden Sword Wheeler ที่พยายามดิ้นรนเพื่อสนับสนุนมันหลังจากนั้นกองกำลังจำนวนนับไม่ถ้วนได้ดำเนินการทีละคนเพื่อให้ได้ข้อมูลที่หลี่ช้างเฟิงทิ้งไว้ใน Hidden Sword Wheeler เจ้าของหมู่บ้านดาบซ่อนเร้นในรุ่นนั้นต้องดิ้นรนเพื่อต่อต้านชายที่แข็งแกร่งหลายคนและในขณะเดียวกันเขาก็ยอมให้ลูกหลานของเขาแอบหลบหนีผ่านทางลับเมื่อมาถึงจุดนี้ลูกหลานของหลี่ช้างเฟิงรู้สึกเบื่อหน่ายกับการต่อสู้และการฆ่าในโลกนี้อย่างสิ้นเชิงหลังจากหนีมาที่นี่เขาได้ก่อตั้งหมู่บ้านลิจิและใช้ชีวิตแบบธรรมดาในเวลาเดียวกันพวกเขาก็เตือนลูกหลานของตนจากรุ่นสู่รุ่นว่าอย่าฝึกฝนศิลปะการต่อสู้แต่ในรุ่นนี้หลี่เซียวเหยาก็ปรากฏตัวขึ้นแต่พ่อฉันแค่อยากเป็นเหมือนบรรพบุรุษช้างเฟิงฉันแค่อยากเป็นฮีโร่และนักดาบตัวละครของหลี่เซียวเหยาก็เหมือนกับชื่อของเธอไร้กังวลและไร้กังวลฉันแค่อยากจะทำสิ่งที่ฉันอยากทำมาโดยตลอดโดยไม่ถูกจำกัดจากคนอื่นบางทีอาจเป็นเพราะเหตุนี้ยิ่งลีฟูปฏิเสธที่จะปล่อยให้ลีไซเลเฮลฝึกศิลปะการต่อสู้มากเท่าไหร่ลีไซเลเฮลก็ต้องการฝึกศิลปะการต่อสู้มากขึ้นเท่านั้นนี่เป็นครั้งแรกที่หลี่เซียวเหยาบอกกับหลี่ฟู่ถึงความมุ่งมั่นของเธอคุณเป็นคนเดียวในครอบครัวของเราลูกสาวข้าคุณประกาศคู่ลีฟูมองไปที่ลีไซเลเฮลหลังจากเห็นความมุ่งมั่นในสายตาของลีไซเลเฮลเขาไม่มีใจที่จะพูดต่อและเพียงแค่สูบบุหรี่แห้งเพียงแต่เอวที่งอเพราะงานฟาร์มกลับหนักขึ้นอีกคืนแห่งความเงียบนั้นวันรุ่งขึ้นลีไซเลเฮลยังคงติดตามผู้อาวุโสของหมู่บ้านลิจิและออกไปล่าสัตว์ในหมู่บ้านใกล้หน้าหนาวแล้วไม่อยากหิวต้องเก็บอาหารเพิ่มก่อนฤดูหนาวจะมาถึงในวันนี้ฉันไม่รู้ว่าเป็นเพราะพรของพระเจ้าหรือฝีมือดาบที่โดดเด่นมากขึ้นเรื่อยๆของหลี่เซียวเหยาผลผลิตการล่าสัตว์ครั้งนี้อุดมสมบูรณ์และรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของหลี่เซียวเหยาพวกเขาอุ้มเหยื่อและเตรียมกลับบ้านอย่างมีความสุขอย่างไรก็ตามบางแห่งที่พวกเขาไม่สังเกตเห็นมีชายวัยกลางคนในชุดดำยืนอยู่อย่างเงียบๆบนต้นไม้สูงใบหน้าของชายวัยกลางคนซีดเล็กน้อยและดวงตาของเขาจับจ้องไปที่หลี่เซียวเหยาจนกระทั่งร่างของหลี่เซียวเหยาหายไปจากสายตาของเขาฉันไม่คิดว่าจะได้เห็นนักรบที่นี่เสียงแหบแห้งดังออกมาจากปากของชายคนนั้นฝ่าบาททรงมีพระบัญชาเมื่อใดที่ทรงเห็นนักรบให้จับกุมเขาทันทีรอยยิ้มแปลกๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของชายวัยกลางคนจุดหลังจากกลับมาที่ลิจิคันแล้วลีไซเลเฮลก็เดินกลับไปที่ภูเขาด้านหลังและเริ่มฝึกฝนฮาร์ดโซดในทางปฏิบัติเวลาผ่านไปเสมอพลบค่ำได้สิ้นสุดลงแล้วหลี่เซียวเหยามาที่ลำธารและหลังจากทำความสะอาดเหงื่อบนร่างกายของเธอได้สักพักเธอก็พร้อมที่จะกลับบ้านเพื่อทานอาหารและพักผ่อนอย่างไรก็ตามในขณะที่เขากำลังเข้าใกล้ลี่เจียชุนลี่เซียวเหยาก็ได้กลิ่นเลือดขึ้นมาทันทีลี่เซียวเหยามองไปที่ที่ตั้งของหมู่บ้านทันทีฉันเห็นว่าหมู่บ้านลี่เจียถูกรายล้อมไปด้วยกลุ่มคนสวมชุดสีดำและชุดคลุมผ้าขี่ม้าตัวสูงผู้คนทั้งหมดในหมู่บ้านลี่เจียถูกมัดมือและคุกเข่าลงกับพื้นมองดูผู้นำด้วยสีหน้าหวาดกลัวและพ่อแม่ของหลี่เซียวเหยาก็อยู่ท่ามกลางพวกเขาอย่างน่าประหลาดใจคนเหล่านั้นสวมชุดสูทเฟยอยู่และมีมีดสปริงปักอยู่ที่เอวร่างกายมีวิญญาณชั่วร้ายที่แข็งแกร่งออกมาฉันจะถามคุณอีกครั้งเด็กเหลือขอศิลปะการต่อสู้ในหมู่บ้านของเราอยู่ที่ไหน ชายวัยกลางคนที่เป็นผู้นำตะโกนเสียงดังราวกับฟ้าร้องระเบิด ชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านลีจีอดไม่ได้ที่จะตัวสั่นเมื่อได้ยินเสียงนี้ เมื่อเห็นฉากนี้ใบหน้าของหลี่เสี่ยวเหยาก็ซีดลงทันที พวกเขาอยู่ที่นี่เพื่อฉันเหรอหลี่เสี่ยวเหยาเข้าใจสาเหตุและผลในทันที เพียงเพราะเขากำลังฝึกศิลปะการต่อสู้อย่างลับๆและถูกค้นพบเขาจึงดึงดูดจินอี้เว่ยซึ่งตอนนี้ทำให้โลกศิลปะการต่อสู้ทั้งโลกหวาดกลัวฉัน ชั่วขณะหนึ่งหลี่เซียวเหยารู้สึกสับสนอย่างมาก และถึงกับเสียใจที่เธอไม่ฟังพ่อแม่ของเธอ ครู่ต่อมาเลือดของลีไซเวเฮลก็พุ่งเข้าสู่หัวใจของเธอ เธอก็ลุกขึ้นยืนทันที และกำลังจะวิ่งไปหาลีจิคัน เธอต้องการช่วยผู้คนในลี่เจียชุนเหตุการณ์นี้เริ่มต้นเพราะเธอ และมันจะจบลงอย่างเป็นธรรมชาติเพราะเธอในเวลานี้ สู้อยู่ก็สังเกตเห็นฉากนี้เพราะเขาให้ความสนใจกับฉากของหลี่เซียวเหยา อย่างไรก็ตามเมื่อเธอลุกขึ้น ร่างที่คลุมเครือก็ค่อยๆปรากฏขึ้นต่อหน้าหลี่เซียวเหยา คุณไม่เหมาะกับคนกลุ่มนี้ ถ้าคุณขึ้นไปตอนนี้ คุณกำลังมองหาความตาย เสียงแผ่วเบาของสู้อยู่ดังก้องหูของหลี่เซียวเหยา สู้อยู่ให้ความสนใจกับรูปภาพของหลี่เซียวเหยา แต่ตอนนี้เมื่อเห็นหลี่เซียวเหยาต้องการขึ้นไปแสวงหาความตายเพียงลำพัง สู้อยู่ก็หยุดเธอไว้โดยธรรมชาติ ผู้เป็นอมตะหลี่เซียวเหยามองไปที่ร่างของสู้อยู่ ความคาดหวังก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของเธอ โปรดช่วยฉันด้วย อมตะ ช่วยฉันช่วยพ่อแม่ และผู้คนในหมู่บ้านลี่เจีย หลี่เซียวเหยาคุกเข่าลงบนพื้น และคำนับสู้อยู่หลายครั้ง สู้อยู่มองไปที่หลี่เซียวเหยาด้วยสีหน้าสงบ ชายในชุดคลุมผ้าที่ศีรษะเป็นนักรบโดยกำเนิด ฉันสามารถช่วยให้คุณเข้าสู่ธรรมชาติได้ แต่แม้ว่าคุณจะเข้าสู่ธรรมชาติ ฉันเกรงว่าคุณจะไม่เป็นคู่ต่อสู้ของบุคคลนั้น หากคุณต้องการเพื่อเอาชนะเขาด้วยทักษะการใช้ดาบในปัจจุบันของคุณ ความสำเร็จยังไม่เพียงพอ ฉันสามารถสอนดาบทวันของบรรพบุรุษของคุณ ลีชางเฟิงได้ แต่สิ่งนี้จะทำให้คุณเข้าใจความหมายของดาบได้ยากยิ่งขึ้น ลีไซเลเฮลใบหน้าเป็นประกาย มีร่องรอยของความลังเล แต่ในไม่ช้าความลังเลนี้ก็หายไป โปรดขอให้ผู้เป็นอมตะให้เวทมนต์แก่ฉันด้วย ลีเซียวเหยากล่าวอย่างเคร่งขรึม แม้ว่าลีเซียวเหยาต้องการเอาชนะลีชางเฟิง แต่หากเธอไม่เข้าใจดาบทวันในตอนนี้ พ่อแม่ของเธอ รวมถึงหมู่บ้านลี่เจียทั้งหมดก็จะไม่รอดนี่ไม่ใช่สิ่งที่ลีเซียวเหยาต้องการเห็น หลังจากฟังคำพูดของลีเซียวเหยา สู้อยู่ก็โบกมือเบาๆ ระบบเริ่มการทำธุรกรรม ติง การทำธุรกรรมเพิ่มเติมครั้งแรกอยู่ระหว่างดำเนินการ คะแนนโลก100คะแนนจะถูกหักออก ติง การหักเงินสำเร็จ การทำธุรกรรมเพิ่มเติมเริ่มต้นขึ้น เสียงเครื่องจักรดังขึ้น จากนั้นสู้อยู่ก็ย้ายดาบทวันเข้าสู่ระบบ และส่งผ่านไปยังลีเซียวเหยาผ่านระบบ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับคีและบลูพิลหลายรายการ การกินสิ่งนี้สามารถช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีโดยกำเนิด เสียงที่เบาของสู้อยู่ดังขึ้น ร่างกายของลีเซียวเหยาสั่นเล็กน้อย รู้สึกถึงข้อมูล และความเข้าใจที่มาจากใจของเธอตลอดเวลา ลีเซียวเหยามองดูหมู่บ้านอย่างลึกซึ้ง จากนั้นจึงหยิบชี่และยาเม็ดเลือดเข้าไปในปากของเธอ บทที่ 82 ดาบทวันออกมา เมื่อคีและเม็ดเลือดเข้าไปในปาก มันจะเปลี่ยนเป็นคีและเลือดทันทีเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายที่บาง และขาดสารอาหารของลีไซเลเฮลลีเซียวเหยาเริ่มเข้าใจความหมายของดาบทวันในใจของเขา จากความตั้งใจของดาบลีไซเลเฮลรู้สึกถึงความผันผวนของชีวิตบรรพบุรุษของเขาลีชางเฟิงและความมุ่งมั่นที่จะเข้าใจดาบเล่มสุดท้ายไซเฮลYAO เป็นคนไม่กตัญญูเนื่องจากการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้โดยไม่ได้รับอนุญาตหมู่บ้านจึงได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติครั้งนี้เซียวเหยาหวังเพียงว่าจะใช้ดาบของบรรพบุรุษของเขาเพื่อช่วยหมู่บ้านเพื่อที่จะกอบกู้หมู่บ้านความมุ่งมั่นของลีไซเลเฮลในเวลานี้จริงๆแล้วใกล้เคียงกับดาบทวันบัตตามด้วยเสียงดาบอันแผ่วเบาลีเซียวเหยาได้เข้าสู่โลกโดยธรรมชาติแล้วดาบยาวในมือของเขาเดิมเป็นอาวุธที่ลีเซียวเหยาใช้ล่าสัตว์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมามันพังทลายลงมากแต่ในขณะนี้ด้วยเสียงดาบดังขึ้นดาบยาวก็ดูคมมากลีเซียวเหยาเข้าใจดาบทวันในช่วงเวลาสั้นๆนี้และในหมู่บ้านลี่เจียชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีดำยังสังเกตเห็นความแปรปรวนของรัศมีของลีเซียวเหยานั่นใคร ชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีดำมองไปทางทางเข้าหมู่บ้านทันใดนั้นเขาเห็นหลีเซียวเหยาถือดาบยาวอยู่ในมือของเธอและเปล่งออร่าที่เด็ดเดี่ยวออกมาเดินไปหาจินอี้เว่ยและกลุ่มของเขาโอ้คุณคือนักรบของหมู่บ้านนี้เหรอชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีดำมองหลีเซียวเหยาด้วยความสับสนเขาพูดว่าไม่ไม่ออร่าบนร่างกายของคุณนักรบโดยกำเนิดหรือนักรบโดยกำเนิดอายุ16ปีชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีดำรู้สึกแผ่วเบาถึงภัยคุกคามจากหลีเซียวเหยาในขณะนั้นเขาโบกมือและโบกมือให้ทหารยามจีไนหลายคนที่อยู่ข้างๆเขาล้อมาหลีเซียวเหยาในทางกลับกันพ่อแม่ของตระกูลหลีไม่ได้พูดอย่างฉลาดในเวลานี้ฉันรู้ว่าถ้าฉันพูดในเวลานี้เมื่อตัวตนของฉันในฐานะพ่อแม่ของหลีเซียวเหยาถูกเปิดเผยฉันจะกลายเป็นเพียงตัวประกันและส่งผลกระทบต่อหลีเซียวเหยาแทนอย่างไรก็ตามร่างที่ก้มลงแล้วของหลีฟูก็ต่ำลงแล้วในตอนนี้โดยที่จินอี้เว่ยไม่มีใครสังเกตเห็นดวงตาของหลีฟูเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและไม่เต็มใจเด็กผู้หญิงคนนี้เซียวเหยาแม้ว่าเธอจะรอดในครั้งนี้เธอก็คงจะถูกแยกจากฉันถ้าฉันรู้ไม่ว่าผู้หญิงคนนี้จะพูดอะไรฉันก็คงห้ามเธอจากการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ทางเข้าหมู่บ้านหันหน้าไปทางฝูงชนลีไซเรเฮลซึ่งขึ้นมาในจินไอถือดาบยาวอยู่ในมือและไม่กลัวเลยเจ้าหนูถ้าคุณยอมจำนนตอนนี้ฉันจะไม่แตะต้องใครในหมู่บ้านลี่เจียนอกจากนี้ด้วยความสามารถของคุณหากคุณเต็มใจที่จะเข้าร่วมกองกำลังพิทักษ์จินอี้ฉันสามารถลืมเรื่องการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตของคุณได้เลยชายชราในชุดคลุมสีดำอยู่ในขณะนี้เมื่อเผชิญหน้ากับหลี่เซียวเหยาซึ่งสามารถก้าวเข้าสู่โลกโดยกำเนิดเมื่ออายุ15หรือ16คนวัยกลางคนก็มีความตั้งใจที่จะรับสมัครเขาเช่นกันหลี่เซียวเหยาส่ายหัวและไม่พูดอะไรเลยความคมของดาบในมือของเขาดียิ่งขึ้นไปอีกในเมื่อเจ้าไม่รู้จักความดีและความชั่วดังนั้นจงฆ่าเด็กคนนี้ซะชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีดำมีแววแห่งความโกรธและความกลัวในดวงตาของเขาเขาปิดล้อมหมู่บ้านลี่เจียและเห็นได้ชัดว่าทำให้หลี่เซียวเหยาขุ่นเคืองจนตายในกรณีนี้เขาไม่สามารถแสดงความเมตตาได้แม้ว่าจินอี้เว่ยจะให้รางวัลที่ดีกว่าในการจับนักรบทั้งเป็นและมอบตัวให้พวกเขาแต่สำหรับชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีดำเขาแค่อยากเห็นหลี่เซียวเหยาตายมีดสปริงปักหลายอันออกมาจากร่างกายพร้อมกันชาวบ้านในหมู่บ้านลีจีอดไม่ได้ที่จะกังวลเกี่ยวกับลีไซเรเฮลในสายตาของชาวบ้านในหมู่บ้านลีจีด้านหนึ่งคือสุนัขนกอินทรีของจักรวรรดิและอีกด้านหนึ่งคือลีไซเรเฮลทอมบอยที่เต้นรำด้วยดาบและดาบในหมู่บ้านของเขาทุกวันดาบวาบวับชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีดำพร้อมด้วยองครักษ์ทั้งห้าโจมตีหลีเซียวเหยาจากทุกทิศทุกทางในเวลาเดียวกันอนิจจาลีเซียวเหยาถอนหายใจเบาๆและเสียงของหญิงสาวก็ไพเราะราวกับนกขมิ้นสาวน้อยชายวัยกลางคนรู้สึกประหลาดใจในใจแต่พลังโจมตีในมือของเขาไม่ได้ลดลงเลยแต่ไม่นานหลีเซียวเหยาก็ชักดาบออกมาชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีดำรู้สึกถึงแสงดาบที่น่าทึ่งอย่างยิ่งนี่เป็นแสงดาบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตดาบแสงดาบอันน่าอัศจรรย์แสงดาบเติมเต็มดวงตาองค์ชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีดำทันทีในโลกทั้งใบของชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีดำเหลือเพียงแสงดาบนี้เท่านั้นดาบเล่มนี้เปรียบเสมือนนางฟ้าดาบหลี่ฉางเฟิงเมื่อหลายร้อยปีก่อนกลับมามีชีวิตอีกครั้งเหมือนกับผู้ร่ายดาบเพื่ออมตะเมื่อร้อยปีก่อนหลังจากผ่านไปหลายร้อยปีดาบทวันออกมาอีกครั้งบูมมีดซิวชุนที่อยู่ในมือของชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีดำล้มลงกับพื้นนี่วิชาดาบแบบนี้เป็นไปได้อย่างในชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีดำไม่เชื่อสายตาชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีดำถอยหลังไป2-3 ก้าวและบังเอิญเห็นตัวละครทั้งสามลี่เจียชุนที่ทางเข้าหมู่บ้านนั่นสินะแค่นั้นแหละฉันเข้าใจแล้วทันใดนั้นชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีดำก็เข้าใจผู้สืบทอดในตอนนั้นดาบทวันของหลี่ฉางเฟิงอย่างไรก็ตามชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีดำยังพูดไม่จบหลี่เสี่ยวเหยาเวียงดาบของเธออีกครั้งดาบก่อนหน้านี้ถูกเบี่ยงเบนไปเพราะมันเพิ่งทะลวงทะลุพลังโดยกำเนิดและยังไม่เชี่ยวชาญความแข็งแกร่งของตัวเองอย่างเต็มที่ดาบเล่มหนึ่งพุ่งผ่านมาชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีดำและทหารองครักษ์หลายคนที่กำลังปิดล้อมหลี่เสี่ยวเหยาต่างก็มีเลือดที่คอพร้อมกันชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีดำกำลังจับคอของเขาด้วยมือทั้งสองข้างแต่เลือดยังคงไหลออกมาจากระหว่างนิ้วของเขาคุณยามที่เหลือบองค์จีไน เห็นว่าสถานการณ์ไม่ดีจึงต้องการหลบหนีอย่างไรก็ตามหลี่เซียวเหยาตามทันพวกเขาและฆ่าพวกเขาทีละคนได้อย่างง่ายดายในเวลานี้ชาวบ้านในหมู่บ้านลีจีต่างหวาดกลัวกับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนี้เอาละสาวน้อยเซียวเหยาสังหารเจ้าหน้าที่ไปมากมายเราควรทำอย่างไรดีมีคนตายไปมากมายหมู่บ้านลี่เจียของเราทำอะไรถึงต้องประสบภัยพิบัติเช่นนี้แต่สาวน้อยเซียวเหยาแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ตามคนเหล่านั้นยังคงมาที่ประตูบ้านของเขามันเป็นหายนะมันเป็นหายนะหลี่เซียวเหยาไม่พูดอะไรในขณะที่เผชิญกับความสับสนวุ่นวายของชาวบ้านแต่เขากลับก้าวไปข้างหน้าอย่างเงียบๆและแก้เชือกมัดชาวบ้านทีละคนต่อมาหลี่เซียวเหยามาหาพ่อแม่ของเธอในเวลานี้ดวงตาของแม่หลี่เป็นสีแดงไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ระหว่างหลี่เซียวเหยากับจินอี้เว่ยเมื่อกี้นี้หรือการต่อสู้ของจินอี้เว่ยที่อยู่รอบๆลี่เจียชุนเพื่อจับตัวหลี่เซียวเหยาผู้หญิงใจดีคนนี้เป็นห่วงผู้หญิงของเธอเท่านั้นสาวน้อยเธอชอบถือดาบมาตั้งแต่เด็กแต่แม่ของฉันกลับไม่เห็นด้วยแต่สุดท้ายฉันก็ตอบตกลงอย่างไม่เต็มใจภายใต้คำชักชวนของพ่อเธอแต่ตอนนี้หลี่เซียวเหยาช่วยเธอแม่ลุกขึ้นแล้วไม่พูดอะไรผมคุกเข่าลงตรงๆเขาคำนับ3 ครั้งในเวลานี้ลีฟูช่วยลีไซเลเฮลลุกขึ้นอย่างเงียบๆในฐานะพ่อเขาเดาได้แล้วว่าหลี่เซียวเหยากำลังคิดอะไรอยู่เขาหยิบถุงที่ชำรุดออกจากแขนแล้วมอบให้หลี่เซียวเหยาสาวน้อยคุณสามารถออกไปได้ถ้าคุณต้องการนี่คือเงินไม่กี่ตำลึงที่เก็บไว้ที่บ้านเมื่อมีการเปิดเผยว่าหลี่เซียวเหยามีศิลปะการต่อสู้เธอถูกกำหนดให้ไม่อยู่ในหมู่บ้านลี่เจียนับตั้งแต่วินาทีที่เขาปล่อยให้หลี่เซียวเหยาฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ลี่ฟูก็คาดหวังไว้แล้วอย่างไรก็ตามเมื่อวันนี้มาถึงดวงตาของลี่ฟูยังคงเป็นสีแดงไปเลยไปสู่โลกกว้างนั่นคือที่ที่คุณอยู่ลี่ฟูมองหลี่เซียวเหยาที่ไม่พูดอะไรแล้วตบไหล่หลี่เซียวเหยาอย่างแรงแล้วพูดว่าทำไมคุณถึงหดหู่ขนาดนี้พ่อยังรออยู่ฉันรอวันที่ฉันได้ยินว่าเธอโด่งดังไปทั่วโลกแม้ว่าคุณจะเป็นเด็กผู้หญิงใครบอกว่าผู้ชายเท่านั้นที่จะเข้ามาในโลกนี้ได้หลี่เซียวเหยาพยักหน้ารับกระเป๋าแล้วเดินออกจากหมู่บ้านโดยไม่มองกลับดาบยาวในมือของเขาได้รับความเสียหายในการต่อสู้และใช้งานไม่ได้ดังนั้นลีไซเลเฮลจึงโยนมันลงข้างถนนอย่างไม่ได้ตั้งใจดาบของหญิงสาวไม่เข้ากันและเธอจะอยู่ในโลกนี้เมื่อเธอออกไป บทที่ 83 พลังของทหารปีศาจปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง3ต่อสู้กับจักรพรรดิวูสู้อยู่มองไปที่ด้านหลังของหลี่เซียวเหยาที่เดินเพียงลำพังในหน้าจอระบบด้วยความคิดในใจฉันจึงยุติการดูถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหลี่เซียวเหยาน่าจะโด่งดังไปทั่วโลกในระยะเวลาอันสั้นหลังจากออกจากลี่เจียชุนด้วยวิธีนี้ความสนใจของจินอี้เว่ยจะมุ่งเน้นไปที่หลี่เซียวเหยายังมีคนใจฮังฮู้เหล่านั้นด้วยสู้อยู่คิดถึงสิ่งนี้และเปิดภาพของจักรพรรดิวูนักรบใจฮังฮู้เหล่านั้นหลังจากการกำเนิดของไปเฮวินผูต่างก็ทำสงครามกันเองและความแข็งแกร่งของพวกเขาก็แย่ลงทุกวันนอกจากนี้จักรพรรดิวูยังส่งจินอี้เว่ยไปจับกุมพวกเขาด้วยประกาศคู่ลองคิดดูสิทั่วทางเจียงหูคงจะเงียบไปนานแล้วฉากเปลี่ยนไปร่างของจักรพรรดิวูปรากฏบนหน้าจอในเวลานี้จักรพรรดิวูประทับอยู่ในวัดลัทธิเต๋าด้านนอกวัดเต๋ามีขบวนทหารที่ประกอบด้วยราชองครักษ์หลายพันคนและทหารนับหมื่นหน้าไม้นับพันถูกชี้ไปในทิศทางของวิหารลัทธิเต๋าเพียงคำสั่งเดียวจากจักรพรรดิวูฝนลูกธนูก็อาจกลืนกินวิหารลัทธิเต๋าทั้งหมดในเวลานี้จักรพรรดิวูยังคงถืออาวุธเทพโลหิตอยู่ในมือของเขาอย่างไรก็ตามทางขนาดของอาวุธศักดิ์สิทธิ์โลหิตและความรู้สึกของการกดขี่ที่เล็ดลอดออกมาจากมันในเวลานี้ยังห่างไกลจากสิ่งที่จะเป็นได้เมื่อสู้อยู่ส่งมอบมันให้กับจักรพรรดิวูอาจารย์ผู้เฒ่าชิงเฟิงหยุดต่อต้านอย่างไม่เกรงกลัวและยอมจำนนเสียทีฉันสามารถพิจารณาปล่อยสาวกเหล่านั้นภายใต้นิกายของคุณที่ไม่มีฐานการฝึกฝนได้จักรพรรดิวูสวมชุดคลุมมังกรสีดำด้วยท่าทางดูถูกเหยียดหยามความเย่อหยิ่งของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายจักรพรรดิแห่งการต่อสู้ซึ่งอยู่บนจุดสูงสุดของปรมาจารย์คือนักศิลปะการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเมื่อรวมกับทหารชั้นยอดหลายแสนคนในมือของเขาโลกทั้งใบก็เป็นเพียงลมเล็กๆที่จักรพรรดิวูสามารถจัดการได้อย่างง่ายดายชิงเฟิงกวนจงนักบวชลัทธิเต๋าสับสนว่าจะทำอย่างไรเดิมทีชิงสระเอฟิงกวนเป็นนิกายที่มีชื่อเสียงแต่ในเวลานี้เหลือสาวกเพียงไม่กี่คนเท่านั้นในบรรดาสาวกหลายคนที่มีการเพาะปลูกถูกจับกุมและผู้ที่ยังไม่ได้เริ่มก็เลือกที่จะเลิกฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ไปแล้ว ฉันอยากจะเป็นคนธรรมดามากกว่าอยู่ในวัดชิงเฟิงในเวลานี้พระสงฆ์ลัทธิเต๋าส่วนใหญ่ที่เหลืออยู่ในวัดกำลังฝึกซ้อมอยู่แล้วในเวลานี้นักบวชลัทธิเต๋าหลายคนกำลังชักชวนลัทธิเต๋าแก่ๆท่านอาจารย์เราไม่เหมาะกับจักรพรรดิวูอย่างแน่นอนถูกต้องจักรพรรดิวูมีกองทัพขนาดใหญ่และความแข็งแกร่งของเขาเองนั้นดีที่สุดในโลกแม้ว่าเราจะลอบสังหารจักรพรรดิวูเราก็ไม่สามารถได้รับความช่วยเหลือใดๆอาจารย์ยอมจำนนดีกว่าผู้เฒ่าชิงเฟิงพูดด้วยใบหน้าที่สงบมองดูความตื่นตระหนกของสาวกที่เหลือเขาให้เครื่องดื่มเบาๆเอาล่ะมันดูเป็นยังไงบ้างตอนนี้เรื่องต่างๆเกิดขึ้นแล้วคุณคิดว่าผู้ที่นั่งบนบัลลังก์มังกรจะปล่อยเราไปจริงๆหรือเราทุกคนต่างก็เป็นนักรบและฉันก็เป็นนายใช่ไหมจักรพรรดิวูนั้นเราเป็นวัตถุดิบที่ดีที่สุดในการฝึกฝนทหารเวทมนต์หลังจากจบคำพูดเหล่านี้ชิงเฟิงเหล่าเต้าก็เงียบไปนับตั้งแต่การเปิดตัวฮันเดอร์อาร์มผูเจียงผูก็เป็นเหมือนทะเลสาบอันเงียบสงบที่มีก้อนหินขนาดใหญ่ถูกโยนลงไปในนั้นทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถหยุดได้อีกต่อไปหลังจากการเปิดตัวคู่มือร้อยอาวุธผู้คนนับไม่ถ้วนในโลกต่อสู้เพื่ออาวุธเวทมนต์และเพื่อที่จะป้อนอาวุธเวทมนต์เลือดของนักรบจะต้องถูกสังเวยให้กับอาวุธเวทมนต์ทุกวันผู้ที่ได้รับอาวุธเวทมนต์คุณจะต้องใช้ชีวิตของคุณในการฆ่าอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ชิงเฟิงพูดสิ่งนี้เขาก็หยุดชั่วคราวเขากล่าวต่อวีรบุรุษที่เรียกว่าใจอังฮู้จากครอบครัวที่มีชื่อเสียงและตรงไปตรงมาได้เปิดเผยธรรมชาติที่แท้จริงของพวกเขาเมื่อเผชิญหน้ากับทหารเวทมนต์ท้ายที่สุดแล้วประเภทที่ไม่ต้องใช้เวลาและเพียงต้องการได้รับเท่านั้นทหารเวทมนต์สามารถพัฒนาได้อย่างมากใครละจะไม่ต้องการวิธีการแห่งความแข็งแกร่งของตัวเองลัทธิเต๋าผู้เฒ่าชิงเฟิงอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจทหารเวทมนต์ทหารเวทมนต์บางครั้งฉันก็คิดว่าจักรพรรดิวูคือถูกต้องในโลกเช่นนี้ปล่อยให้จักรพรรดิวูไปเคลียร์ดีกว่าแต่พวกเขายังคงยืนอยู่ตรงหน้าชิงเฟิงเหล่าเต้าและไม่ได้ออกไปพวกเขายังคงต้องการให้ชิงเฟิงเหล่าดาวยอมจำนนด้วยวิธีนี้แม้ว่าพวกเขาจะถูกจับกุมก็ยังดีกว่าตายโดยมีดาบหมื่นเล่มแทงทะลุหัวใจของพวกเขาอาจารย์ไม่ว่าคุณจะพูดมากแค่ไหนเราก็ยังไม่สามารถเทียบเคียงจักรพรรดิวูได้เราอาจจะยอมจำนนเช่นกันนอกเหนือจากการเป็นปรมาจารย์แล้วจักรพรรดิวูยังมีทหารปีศาจที่ดีที่สุดในโลกอีกด้วยเราไม่ได้เป็นคู่ต่อสู้เลยชิงเฟิงลัทธิเต๋าเฒ่ามองดูนักบวชลัทธิเต๋าที่อยู่ตรงหน้าเขาด้วยความโศกเศร้าอย่างไร้ขอบเขตในใจ5 5 5มันไร้ประโยชน์ที่คิงเฟงเดฮอลยังคงเป็นของนิกายที่ยิ่งใหญ่ของใจฮังฮู้และมันก็ไร้ประโยชน์ที่ฉันจะปฏิบัติต่อคุณทีละคนในฐานะสาวกของฉันคุณไม่รู้หรือว่าการที่ปรมาจารย์นักรบจะเป็นอย่างไรตกไปอยู่ในมือของจักรพรรดิวูที่ยังมีชีวิตอยู่จู่ๆลัทธิเต๋าชิงเฟิงก็พูดขึ้นเสียงหัวเราะที่บ้าคลั่งทำให้นักบวชลัทธิเต๋าทุกคนรู้สึกเย็นชาไปทั่วพวกเขาไม่เคยเห็นชิงเฟิงเหล่าดาวซึ่งมีความสามารถในการบำรุงฉีได้ดีมากหน้าตาแบบนี้นักรบปรมาจารย์จะถูกจักรพรรดิวูกักขังและเลี้ยงทหารปีศาจด้วยเลือดทุกวันปรมาจารย์มีพลังชีวิตที่แข็งแกร่งมากดังนั้นพวกเขาจึงสามารถมีชีวิตที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตายได้แม้ว่าฉันจะตายฉันก็จะไม่ถูกจับขังเป็นจักรพรรดิวูผู้เฒ่าชิงเฟิงเปลี่ยนหัวข้อเขามองดูนักบวชลัทธิเต๋าด้วยรอยยิ้มแปลกๆแล้วพูดว่านอกจากนี้ใครบอกว่าฉันวัดชิงเฟิงไม่มีฐานเวทมนต์ช่วงเวลาต่อมาลัทธิเต๋าชิงเฟิงก็รับไปมีดยาวเปื้อนเลือดออกมาจากแขนเสื้อกว้างของเสื้อคลุมลัทธิเต๋าของเขาฉันจะใช้ชีวิตของคุณเพื่อสังเวยอาวุธวิเศษนี้ด้วยเลือดร่างของลัทธิเต๋าเฒ่าชิงเฟิงเปล่งประกายและเขาอยู่ในอาณาจักรของปรมาจารย์ราวกับว่าเขาอยู่ในดินแดนที่ไม่มีมนุษย์คนใดทันใดนั้นนักบวชลัทธิเต๋าทั้งหมดก็ถูกสังหารทีละคนและดาบเลือดก็เริ่มดื่มเลือดของนักรบในวัดชิงเฟิงด้วยชิงเฟิงเหล่าเต้ารู้สึกถึงพลังที่เพิ่มขึ้นในดาบเล่มนองเลือดและมีความรู้สึกมีความสุขในดวงตาของเขาไม่น่าแปลกใจเลยที่มีผู้คนมากมายแย่งชิงทหารเวทมนต์ด้วยอาวุธนับร้อยใครจะปฏิเสธทหารเวทมนต์เช่นนี้ได้เช่นเดียวกับดาบสั้นกระหายเลือดที่ดื่มเลือดจากมุมชิงสระเอฟิงกวนมีคนสองคนเดินออกไป คนหนึ่งสวมเสื้อคลุมสีดำและถือดาบอาวุธวิเศษอยู่ในมืออีกคนสวมเสื้อผ้าสีแดงเปื้อนเลือดและถือหอกเปื้อนเลือดอยู่ในมือสัตว์ประหลาดเท่าสวนหมิงปีศาจโลหิตคุณอยู่ที่นี่ลัทธิเต่าเท่าชิงเฟิงไม่แปลกใจเลยกับการมีอยู่ของทั้งสองคนผู้เฒ่าเต่าชิงเฟิงเจ้าฆ่าลูกศิษย์และหลานชายของเจ้าเองแต่เจ้าไม่ได้ไร้ความปราณีเลยเจ้าไม่ได้แสดงความชอบธรรมของเจียงหูเลยสัตว์ประหลาดเท่าสวนหมิงพูดล้อเล่นซูโมซี่พูดอย่างใจเย็นเอาละไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องไร้สาระวันนี้ปรมาจารย์ทั้งสามของเรามารวมตัวกันที่นี่เพื่อคว้าโอกาสอันยอดเยี่ยมนี้สังหารจักรพรรดิผู้นั้นในเวลานี้ชิงสระเอฟิงนมงออกไปข้างนอกจักรพรรดิบูก็ใจร้อนกับการรอคอยเช่นกันเขาโบกมือเพื่อส่งสัญญาณให้นักธนูปล่อยลูกธนูทันใดนั้นลูกธนูหลายพันลูกก็ตกลงมาสู่วิหารชิงเฟิงในเวลานี้จู่ๆร่างทั้งสามก็รีบวิ่งออกจากวัดชิงเฟิงร่างทั้งสามเปล่งพลังอันน่าประหลาดใจน่าประหลาดใจที่พวกเขาคือนักรบระดับปรมาจารย์สามคนจักรพรรดิบูไม่แปลกใจเมื่อเห็นสิ่งนี้น่าสนใจนะปรมาจารย์ทั้งสามแค่อยากจะลอบสังหารฉันเหรอไม่เป็นไรแค่ใช้เลือดของปรมาจารย์ทั้งสามคนนี้ป้อนดาบวิเศษที่ไม่มีใครเทียบได้ในมือของฉัน ตอนที่ 84 สร้างทหารหลายร้อยคนในโลกและสร้างดาบเวทมนต์ที่ไม่มีใครเทียบได้การพูดแบบนั้นการต่อสู้ครั้งนั้นไม่น่าตื่นเต้นท่านหลอดผู้ศักดิ์สิทธิ์ในปัจจุบันยุติการต่อสู้ด้วยดาบเพียงเล่มเดียวปรมาจารย์3คนสุดท้ายในโลกได้แก่ชิงเฟิงเหล่าดาวส่วนหมิงเหล่าเว่ยและบุตรปีศาจโลหิตก็พ่ายแพ้เช่นกันและถูกปราชญ์ในปัจจุบันจับตัวไปทุกวันนี้ราชวงศ์โจวที่มั่นคงยังคงอาศัยปราชญ์นั้นในโรงน้ำชานักเล่าเรื่องกำลังพูดอยู่ในเวลานี้และหลี่เสี่ยวเหยาซึ่งกำลังสวมเสื้อคลุมอยู่ในขณะนี้ก็เริ่มนึกถึงขณะฟังหนังสือผ่านมา3ปีแล้วเป็นเวลา3ปีแล้วตั้งแต่ฉันออกจากลี่เจียชุนฉันไม่รู้ว่าพ่อแม่เป็นยังไงบ้างหลี่เสี่ยวเหยาซึ่งปลอมตัวเป็นผู้ชายได้เติบโตขึ้นแล้วและไม่ใช่เด็กหญิงตัวเล็กๆอีกต่อไปเคยเป็นทุกวันนี้เธอดูหล่อมากแม้ว่าจะปลอมตัวเป็นผู้ชายก็ตามเนื่องจากปรมาจารย์3คนสุดท้ายถูกจับกุมในวันนั้นคนปัจจุบันจึงหยุดการจับกุมผู้คนในโลกนี้และด้วยเหตุนี้ฉันจึงไม่ถูกจับโดยจินอี้เว่ยจึงพึมพำกับตัวเองหลี่เสี่ยวเหยาก็รู้สึกแปลกเล็กน้อยเช่นกันหากพูดตามหลักเหตุผลแล้วในฐานะลูกหลานของเทียนเจียนจักรพรรดิบูจะต้องสังเกตเห็นเธออย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามด้วยเหตุผลบางอย่างจินยีเวละหลวมมากในการจับกุมเธอตลอดหลายปีที่ผ่านมาสู้อยู่อดไม่ได้ที่จะส่ายหัวเมื่อเห็นฉากนี้บนหน้าจอหลี่เสี่ยวเหยาการจับกุมคุณของจินยี่เวยนั้นไม่ละหลวมแต่จักรพรรดิบูจงใจปล่อยคุณไปฉันก็ประเมินจักรพรรดิบูต่ำไปเช่นกันหลังจากความคิดของสู้อยู่ฉากก็เปลี่ยนไปและมาถึงจักรพรรดิบูแล้วจุดเทียนจริงในพระราชวังจินหลวนจักรพรรดิบูนั่งอยู่บนบัลลังก์มังกรรับฟังรายงานของรัฐมนตรีฝ่าบาทตอนนี้นิกายทั้งหมดในใจฮังฮู้ทั้งเล็กและใหญ่ถูกกวาดล้างไปทีละคนแม้ว่าจะมีนักรบพวกเขาทั้งหมดก็ต้องซ่อนตัวตนของพวกเขาอาลักษ์ที่สวมเสื้อคลุมคงจื้อเต็มไปด้วยความตื่นเต้นในเรื่องนี้เวลาขอบคุณใจฮังฮู้หลังจากที่สงบลงแล้วโลกทั้งใบก็สงบสุขมากขึ้นพวกอันธพาลในหมู่บ้านและทหารพรานที่ต่อสู้เพื่อความปรารถนาอันเห็นแก่ตัวของตนเองตอนนี้ไม่มีให้เห็นแล้วผู้คนต่างปรบมือให้กับพระองค์การเคลื่อนไหวของฝ่าบาทจักรพรรดิบูพยักหน้าด้วยสีหน้าสงบโดยไม่แสดงอารมณ์หรือความโกรธเพื่อปลอบประโลมใจฮังฮู้จักรพรรดิบูเป็นเพียงวิธีที่สะดวกในการเลี้ยงทหารปีศาจหลังจากที่แม่น้ำและทะเลสาบหายไปโลกก็จะมั่นคงซึ่งยิ่งใหญ่โดยธรรมชาติหากการเคลื่อนไหวนี้จะทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายในโลกฉันเกรงว่าจักรพรรดิบูจะยังทำเช่นนั้นจากนั้นจักรพรรดิบูบนบัลลังก์มังกรก็พูดช้าๆท่านพบช่างฝีมือที่ข้าพเจ้าขอให้ท่านพบหมดแล้วหรือรัฐมนตรีคนหนึ่งลุกขึ้นยืนเล็กน้อยแล้วตรัสว่าฝ่าพระบาทเราพบช่างฝีมือแล้ว 3,000 คนและยังมีช่างฝีมือดีเลิศกว่า100 คนชื่อของช่างฝีมือชื่อดังช่างฝีมือประกาศคู่และสมาชิกในครอบครัวของพวกเขาก็มาที่เทียนจริงด้วยเมื่อได้ยินสิ่งนี้จักรพรรดิบูก็แสดงท่าทียินดีด้วยใบหน้าที่สงบของเขาเอาละถ้าเป็นเช่นนั้นเราก็ถอยออกจากราชสำนักกันเถอะจากนั้นจักรพรรดิบูก็ชี้ไปที่รัฐมนตรีคุณพาฉันไปพบช่างฝีมือเหล่านี้หลังจากพูดอย่างนั้นจักรพรรดิบูก็ออกจากบัลลังก์มังกรและดูแลตัวเองออกจากรัฐมนตรีปฏิบัติตามทีละขั้นตอนแม้ว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้จะไม่สอดคล้องกับกฎในสายตาของรัฐมนตรีเหล่านั้นแต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดเพราะจักรพรรดิบูคนปัจจุบันสามารถสังหารพระราชวังจินหลวนทั้งหมดได้ด้วยกำลังของเขาเองเพียงลำพังในไม่ช้าจักรพรรดิบูก็มาถึงจัตุรัสขนาดใหญ่ ตรงกลางจัตุรัสมีเตาเหล็กจำนวนนับไม่ถ้วนซึ่งปัจจุบันเต็มไปด้วยไฟคาร์บอนสีแดงช่างฝีมือกลุ่มหนึ่งยืนอยู่ข้างเตาเหล็กทีละคนจักรพรรดิวูมองดูคนเหล่านี้และพูดอย่างใจเย็นในฐานะปรมาจารย์เขาสามารถครอบคลุมทางจัตุรัสได้อย่างง่ายดายด้วยเสียงของเขาทุกคนฉันขอเชิญคุณมาที่นี่เพื่อสร้างอาวุธเวทมนต์เมื่ออาวุธเวทมนต์นี้ถูกสร้างขึ้นสำเร็จพวกคุณทุกคนจะเพลิดเพลินไปกับความรุ่งโรจน์และความมั่งคั่งอันไม่มีที่สิ้นสุดการสร้างอาวุธเวทมนต์นั้นอันตรายอย่างแน่นอนหากเกิดอะไรขึ้นครอบครัวของคุณก็จะปลอดภัยฉันจะดูแลคุณไปตลอดชีวิตจักรพรรดิวูมองไปที่ช่างฝีมือในจัตุรัสอย่างสงบดวงตาของช่างฝีมือมีความกลัวหรือความเกลียดชังแต่ส่วนใหญ่เป็นความตื่นเต้นแต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาหักล้างจักรพรรดิวูในฐานะช่างฝีมือพวกเขาใช้ชีวิตไปกับการปลอมอาวุธและตอนนี้จักรพรรดิองค์ปัจจุบันต้องการให้พวกเขาสร้างอาวุธวิเศษถือเป็นเกียรติอย่างสูงสำหรับช่างฝีมือยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาซึ่งถูกพาไปที่เทียนจิงพร้อมครอบครัวก็ไม่มีทางเลือกอื่นดังนั้นโปรดทำให้ดีที่สุดแล้วข้าจะได้เห็นผลงานของเจ้าหลังจากพูดเช่นนั้นจักรพรรดิวูก็โบกมือทหารเวทมนต์จำนวนหนึ่งที่รวบรวมมาจากทั่วทุกมุมโลกถูกทหารองครักษ์ห่อด้วยผ้าสีดำและส่งไปยังเตาเหล็กทีละคนตอนนี้เรามาเริ่มหลอมอาวุธเวทมนต์หลายร้อยชิ้นในโลกและปรับแต่งแก่นแท้ของพวกมันกันเถอะช่างฝีมือใส่อาวุธเวทมนต์หลายร้อยชิ้นเข้าไปในเตาหลอมไฟถ่านในเตากำลังลุกไหม้อย่างแรงด้วยการลงทุนของทหารเวทมนต์ความรุนแรงของไฟก็เพิ่มขึ้นอย่างมากทันทีที่ทหารปีศาจเข้าไปในเตาหลอมมันก็ยื่นด้ายโลหะเล็กๆออกมาและพยายามจะกลืนเลือดช่างฝีมือได้เตรียมจิตใจมานานแล้วในเวลานี้พวกเขาทั้งหมดระงับความกลัวในใจและเริ่มปลอมแปลงทหารปีศาจด้วยค้อนแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีช่างฝีมือจำนวนมากที่บังเอิญเข้าไปพัวพันกับเส้นด้ายบางๆของทหารปีศาจในฐานะคนธรรมดาพวกเขาก็หมดพลังงานและเลือดในทันทีดำเนินการต่อจักรพรรดิวูดูสงบเมื่อเห็นสิ่งนี้เขาไม่สนใจเกี่ยวกับการตายของช่างฝีมือช่างฝีมือ 3,000 คนคำนึงถึงปัจจัยของการสูญเสียมาพิจารณาโดยธรรมชาติในไม่ช้าก็มีช่างฝีมือคนใหม่เข้ามาแทนที่คนที่เสียชีวิตไปบูมบูมทั่วทางจัตุรัสสักพักมีเพียงเสียงค้อนเหล็กดังขึ้นเร็วๆนี้ช่างฝีมืออุทานว่าละลายละลายทหารวิเศษนี้ละลายพร้อมกับเสียงอัศจรรย์นี้ในเตาหลอมหลายร้อยเตาในจัตุรัสทหารเวทมนต์เริ่มละลายเหล็กหลอมเหลวที่มีสีแดงเข้มไหลออกมาจากเตาแต่ละเตาพวกเขารวมตัวกันในเตาหลอมขนาดใหญ่ตรงกลางจัตุรัสเมื่อจักรพรรดิวูเห็นสิ่งนี้ก็มีความตื่นเต้นปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่สงบของเขา10 ปีผ่านไปนับตั้งแต่วันที่ฉันได้พบกับผู้เป็นอมตะ10 ปีแล้วดาบวิเศษที่ไม่มีใครเทียบได้นี้ก็จะถูกโยนทิ้งไปในวันนี้ในเวลานี้สู้อยู่ก็มุ่งความสนใจไปที่จักรพรรดิวูอย่างสมบูรณ์เช่นกันเขามองไปที่จักรพรรดิวูและรู้สึกประหม่าเล็กน้อยการให้อาวุธศักดิ์สิทธิ์โลหิตแก่จักรพรรดิวูนั้นเป็นความพยายามที่จะทำลายขอบเขตสูงสุดของโลกการดำรงอยู่ของระบบทำให้ฉันต้องปลูกฝังวัตถุหลบหนีที่เหมาะสมในแต่ละโลกและใช้มือของวัตถุเหล่านี้เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกนั้นเองนอกจากนี้เพิ่มขอบเขตบนของโลกและเพิ่มช่องหลบหนีด้วยเมื่อนึกถึงสิ่งนี้สู้อยู่ก็มองไปที่เตาหลอมขนาดใหญ่ในภาพอีกครั้งด้วยการฉีดเหล็กหลอมเหลวอย่างสมบูรณ์สีหน้าของจักรพรรดิวูก็ตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆในขณะนั้นจักรพรรดิวูปรบมือชายฉกรรจ์7 คนในชุดคลุมนักโทษถูกพาขึ้นมาโยนปรมาจารย์เหล่านี้เข้าไปในเตาหลอมแล้วปล่อยให้พวกเขาแสดงบทบาทสุดท้ายปรมาจารย์เหล่านี้ถูกจักรพรรดิวูจับตัวไปในช่วง10 ปีของการจับกุมคนทั้งโลกในวันธรรมดาชี่และเลือดที่พวกเขาสร้างขึ้นทุกวันช่วยหล่อเลี้ยงอาวุธวิเศษที่อยู่ในพระหัตถ์ของจักรพรรดิวูวันนี้จำเป็นต้องใช้เลือดของปรมาจารย์ทางเจ็ดเพื่อสร้างดาบเวทมนต์ที่ไม่มีใครเทียบได้ปรมาจารย์เหล่านั้นสาปแช่งเสียงดังแต่พวกเขาสูญเสียความแข็งแกร่งในฐานะปรมาจารย์ไปแล้วเนื่องจากพลังงานและเลือดของพวกเขาถูกทหารปีศาจสกัดทุกวันในทางกลับกันจักรพรรดิวูไม่ได้ยินคำสบประมาทเหล่านี้เลยด้วยการป้อนเลือดของปรมาจารย์เหล็กหลอมจำนวนนับไม่ถ้วนเริ่มควบแน่นในเตาหลอมขนาดใหญ่ในขณะนี้จักรพรรดิวูก้าวข้ามเตาหลอมแล้วโยนดาบวิเศษของเขาเข้าไปในเตาหลอมเมื่อซูอยู่เห็นฉากนี้เขาก็เข้าใจในใจเขารู้ว่าดาบวิเศษกำลังจะถูกสร้างขึ้น บทที่ 85 ดาบเวทมนต์ถูกสร้างขึ้น และความคิดทางศิลปะถูกวัดปริมาณ แท้ของอาวุธเทพโลหิตคือโลหะที่มีพลังซึ่งมีลักษณะเป็นจุลินทรีย์ในเวลานี้ด้วยการกระตุ้นด้วยเลือดของปรมาจารย์อาวุธเวทมนต์หลายร้อยชิ้นจึงกลายเป็นเหล็กหลอมเหลวผสมผสานเข้ากับดาบวิเศษของจักรพรรดิวูอย่างต่อเนื่องพลังที่น่ากลัวมากขึ้นของดาบวิเศษทำให้ช่างฝีมือทุกคนในจัตุรัสไม่มั่นคงในบรรดาช่างฝีมือมีช่างฝีมือหลายร้อยคนที่เรียกว่าช่างฝีมือที่มีชื่อเสียงในเวลานี้มีการเพิ่มไฟถ่านที่ด้านข้างของเตาหลอมขนาดใหญ่อย่างต่อเนื่องในไม่ช้าพร้อมกับการเผาเตาอย่างต่อเนื่องปริมาณเหล็กหลอมก็ลดลงเช่นกันอาวุธเวทมนต์หลายร้อยชิ้นที่เลี้ยงด้วยเลือดของชาวใจฮังฮู้ตอนนี้แก่นแท้ทั้งหมดได้รวมเข้ากับดาบเวทมนต์แล้วในที่สุดเปลวไฟในเตาหลอมค่อยๆดับลงดาบสีดำยาววางอยู่อย่างเงียบๆในเตาหลอมจักรพรรดิวูยื่นมือออกมาแล้วหยิบดาบยาวขึ้นมาได้โลหะสีดำผสานจากด้ามเข้ากับเส้นเลือดของจักรพรรดิวูจักรพรรดิวูไม่ได้ปฏิเสธแต่หลับตาลงและสัมผัสอย่างระมัดระวังถึงความรู้สึกอันทรงพลังที่มาจากดาบวิเศษในที่สุดจักรพรรดิวูก็ลืมตาขึ้นและเหวี่ยงดาบขึ้นสู่ท้องฟ้าพลังงานดาบสีเลือดที่น่าประหลาดใจที่มีความยาวหลายสิบเมตรดูเหมือนจะตัดทั่วทั้งท้องฟ้าพลังแบบนี้พลังแบบนี้ในที่สุดฉันก็ทำได้สำเร็จจักรพรรดิวูหัวเราะในที่สุดเขาก็มองเห็นโอกาสที่จะทำลายขีดจำกัดสูงสุดของโลกดาบเวทมนต์ที่ไม่มีใครเทียบได้ถูกสร้างขึ้นแล้วจุดและเมื่อซูอยู่เห็นฉากนี้เขาก็จบภาพในใจของเขาด้วยดาบวิเศษได้รับการปลอมแปลงแล้วมันเป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่จักรพรรดิวูจะทำลายขีดจำกัดโลกของโลกแห่งศิลปะการต่อสู้หลี่เสี่ยวเหยายังคงเป็นนักรบโดยกำเนิดนั่นคือคีและอาณาจักรเลือดเขาต้องการใช้มือของเธอฝึกฝนการตีดาบทวันฉันเกรงว่าจะต้องใช้เวลา 2-3 วันในการแบกภาระและเหลือเวลาอีกเพียง27วันก่อนการสอบสระเอเข้าสระอิทยาลัยในห้องนอนซูยูลุกขึ้นจากเตียงทุกวันนี้แม้ว่าเขาจะช่วยหวังหนิงค้นคว้าอาวุธเลือดในสถาบันวิจัยแต่ระดับพลังยุทธของเขาเองยังไม่ลดลงความเร็วของการฝึกฝน Faceless Sword Bones ใน Bone Forging Realm นั่นสัมพันธ์กับเจตนารมณ์ของดาบที่ฉันเชี่ยวชาญฉันมีเจตนาดาบ4ประเภทฉันจะใช้อุปกรณ์และนามอมฤตที่มีให้ในสถาบันวิจัยพวกเขาในกลุ่มการต่อสู้ใจฮันดี้บุญที่ฉันมีถูกใช้ไปมากมายและทุกวันนี้ฉันได้เข้าสู่ระดับที่5ของการหลอมกระดูกแล้วดวงตาของสู้อยู่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นมันบังเอิญว่าในขณะที่หลี่เสี่ยวเหยายังต้องการเวลาเพื่อเติบโตแต่ฉันก็สามารถทดสอบความแข็งแกร่งของตัวเองก่อนได้เมื่อนึกถึงสิ่งนี้สู้อยู่ก็กำลังจะออกจากห้องดงดงดงแต่มีเสียงเคาะประตูสู้อยู่เปิดประตูและเห็นใบหน้าของหวังหนิงเต็มไปด้วยความตื่นเต้นสู้อยู่ผลลัพธ์ของอาวุธเทพโลหิตได้รับการตรวจสอบและอนุมัติโดยศาสตราจารย์หลี่แล้วหากมันถูกผลิตจำนวนมากอย่างเป็นทางการครั้งต่อไปมันจะเป็นการปรับปรุงครั้งใหญ่สำหรับนักรบแนวหน้าเสียงที่ตื่นเต้นของหวังหนิงดังมาจากหน้าประตูฉันได้บอกศาสตราจารย์หลี่ไปแล้วว่าครึ่งหนึ่งของเครดิตสำหรับความสำเร็จนี้เป็นของคุณเมื่ออาวุธโลหิตมีการผลิตจำนวนมากอาวุธเลือดแต่ละชิ้นจะมอบบุญจำนวนหนึ่งแก่เราสู้อยู่สามารถแบ่งปันครึ่งหนึ่งของบุญเหล่านี้แล้วจากไปและฉันสามารถเลื่อนตำแหน่งเป็นนักวิจัยอาวุโสได้เมื่อได้ยินสิ่งนี้สู้อยู่ก็รู้สึกมีความสุขเล็กน้อยแม้ว่าข้อดีของอาวุธโลหิตส่วนใหญ่หลังจากการผลิตจำนวนมากจะไปเป็นของทหารอย่างแน่นอนแม้ว่าอาวุธแต่ละชิ้นจะได้บุญเพียงเล็กน้อยแต่ข้อดีของสู้อยู่ก็จะมีมากมายมหาศาลนอกจากนี้นี่เป็นข้อตกลงระยะยาวไม่ใช่ข้อตกลงเพียงครั้งเดียวนอกจากนี้สู้อยู่อาวุธทั้งสามที่คุณขอให้ฉันช่วยสร้างได้รับการอัปเกรดแล้วอาวุธทั้งสามได้เพิ่มโลหะพิเศษที่ใช้งานของอาวุธเทพโลหิตได้สำเร็จกล่าวอีกในหนึ่งตราบใดที่อาวุธทั้งสามนี้ยังคงฆ่าสัตว์ร้ายต่อไปความแข็งแกร่งของพวกมันก็จะเพิ่มขึ้นต่อไปหวังหนิงกล่าวอย่างภาคภูมิใจสู้อยู่ก็พยักหน้าเช่นกันอาวุธที่เขาขอให้หวังหนิงอัปเกรดนั้นเป็นดาบสามเล่มคือว่านเซียงและอาชญากรรมและการลงโทษแม้ว่าการปรับปรุงอาวุธเทพโลหิตนั้นเกิดจากผลกระทบเล็กน้อยแต่ความยากและประโยชน์ของการปรับปรุงนั้นไม่ได้เป็นสัดส่วนกันในภายหลังอย่างไรก็ตามมีสัตว์ร้ายจำนวนนับไม่ถ้วนในแนวหน้าที่สามารถฆ่าและดูดซับเลือดได้โอ้ยังไงก็ตามศาสตราจารย์หลีก็มีเรื่องจะบอกคุณเช่นกันหวังหนิงดูเหมือนจะนึกถึงอะไรบางอย่างในทันใดและพูดกับสู้อยู่ จุดในไม่ช้าหวังหนิงก็พาสู้อยู่ไปที่ห้องวิจัยของศาสตราจารย์หลีห้องทดลองของศาสตราจารย์หลีมีขนาดใหญ่กว่าห้องทดลองของหวางหนิงมากมีคนเกือบ100คนกำลังยุ่งอยู่กับการเดินไปมาในห้องทดลองของศาสตราจารย์หลีนอกจากนี้ห้องปฏิบัติการวิจัยแห่งนี้เป็นเพียงหนึ่งในห้องปฏิบัติการวิจัยหลายสิบแห่งที่ศาสตราจารย์หลีรับผิดชอบเมื่อศาสตราจารย์หลีเห็นการมาถึงของสู้อยู่เขาก็พูดอย่างกระตือรือร้นสู้อยู่ในที่สุดคุณก็มาถึงแล้วพลังชีและร่างโคลนเลือดที่คุณพัฒนาขึ้นโดยใช้นักรบเงาดาบของคุณให้ผลลัพธ์แล้วและจากของคุณนักรบเงาดาบศาสตราจารย์หลีกล่าวว่าเจตนาดาบพิเศษนี้ทำให้ฉันมีความคิดใหม่ด้วยหลังจากได้ยินสิ่งนี้สู้อยู่ก็ถามอย่างสงสัยความคิดอะไรศาสตราจารย์หลีไม่ได้พูดทันทีแต่พาสู้อยู่ไปที่ผู้ดูแลเมื่อเปิดจอภาพศาสตราจารย์หลีชี้ไปที่แผนภูมิบนหน้าจอและพูดช้าๆเจตนารมณ์ของดาบหรือแนวความคิดทางศิลปะการป้องกันตัวทั้งหมดเป็นผลิตภัณฑ์พิเศษของการฝึกฝนของนักรบผลิตภัณฑ์นี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างยิ่งและสามารถเพิ่มพลังของนักรบได้อย่างมากความสามารถความแข็งแกร่งในการต่อสู้และความคิดทางศิลปะยังคงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับนักรบที่จะบุกทะลวงไปสู่อาณาจักรกลั่นกรองพระเจ้าสู้อยู่พยักหน้าเมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้สู้อยู่ไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับอาณาจักรกลั่นกรองเทพเจ้าอาณาจักรแห่งการหลอมกระดูกสิ่งเดียวที่ทราบก็คือจำนวนนักรบของอาณาจักรกลั่นกรองพระเจ้านั้นมีน้อยมากและเนื่องจากการสูญเสียการต่อสู้อย่างต่อเนื่องในแนวหน้าจำนวนนักรบของอาณาจักรกลั่นกรองพระเจ้าใหม่และจำนวนผู้เสียชีวิตในแต่ละปีจึงแทบจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เท่ากันแม้แต่ในจิวโจวทั้งหมดก็มีคนน้อยกว่า 10,000 คนในอาณาจักรกลั่นกรองพระเจ้าเป็นเพราะเหตุนี้แนวป้องกันแนวแรกใน3แนวของคิวชูจึงต้องนำโดยอาณาจักรตีกระดูกและถูกครอบงำโดยอาณาจักรชีและเลือดเพราะมีนักรบจากขอบเขตปรับแต่งพระเจ้าไม่มากนักที่สามารถรักษาแนวป้องกันได้การทำความเข้าใจแนวคิดทางศิลปะเป็นหนึ่งในข้อกำหนดเบื้องต้นสำหรับการเป็นนักรบในอาณาจักรกลั่นกรองพระเจ้าในบรรดานักรบทั้งหมดในเมืองเจียงหนานและเมืองโดยรอบฉันเป็นคนเดียวในหมู่เพื่อนร่วมงานของฉันที่สามารถเข้าใจแนวความคิดทางศิลปะได้สู้อยู่คิดอย่างเงียบๆฉันคิดว่าจะต้องมีเพื่อนของฉันเพียงไม่กี่คนในภาคใต้ทั้งหมดดินแดนที่สามารถเข้าใจแนวความคิดทางศิลปะได้ด้วยเหตุนี้ฉันจึงได้รับการฝึกฝนที่ยอดเยี่ยมจากอาจารย์เจ้าซุนศาสตราจารย์หลี่จึงกล่าวว่าประกาศคู่และสู้อยู่เจตนาดาบพิเศษของคุณและเจตนาดาบอื่นๆที่คุณเชี่ยวชาญได้นำเจตนารมณ์ดาบรูปแบบใหม่มาให้ฉันนั่นคือศาสตราจารย์หลี่หยุดชั่วคราวหาปริมาณความเข้มข้นของแนวคิดทางศิลปะประกาศคู่แนวคิดทางศิลปะเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้นั้นแต่เดิมเป็นสิ่งที่ลึกลับและลึกลับเป็นการยากที่จะวัดระดับความเข้าใจของแนวคิดทางศิลปะจากมุมมองเชิงทดลองสิ่งเดียวที่เราสามารถทำได้คือวัดปริมาณความเข้มข้นของแนวคิดทางศิลปะนั่นเองเช่นเดียวกับที่นักศิลปะการต่อสู้บางคนเข้าใจแนวคิดทางศิลปะของนามและคุณสู้อยู่ก็สามารถเข้าใจความหมายของดาบทวันได้ศาสตราจารย์หลี่ชี้ไปที่แผนภูมิบนหน้าจอหากนักรบที่เข้าใจศิลปะแนวคิดเรื่องนามได้ไปไกลมากบนเส้นทางแห่งแนวคิดทางศิลปะเขาจะสามารถเข้าใจแนวคิดทางศิลปะเกี่ยวกับนามได้ความเข้มข้นของแนวคิดทางศิลปะนั้นยิ่งใหญ่กว่าแนวคิดทางศิลปะในปัจจุบันของคุณเกี่ยวกับดาบทวันมากแต่สิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าแนวความคิดทางศิลปะของดาบทวันนั้นอ่อนแอกว่าแนวความคิดทางศิลปะเกี่ยวกับนามและไม่สามารถพูดได้ว่าแนวความคิดทางศิลปะทั้งสองนั้นจะต้องสูงหรือต่ำลงเราเป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถวัดปริมาณได้คือความเข้มข้นของแนวคิดทางศิลปะเมื่อศาสตราจารย์หลี่พูดสิ่งนี้เขาดูตื่นเต้นเล็กน้อยและพูดว่าด้วยการให้คะแนนแนวคิดทางศิลปะจนถึงระดับที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งของนักรบเราสามารถแบ่งมันออกเป็นหมวดหมู่ได้ระดับความคิดทางศิลปะและอื่นๆประกาศคู่คุณรู้ไหมว่านี่หมายถึงอะไรศาสตราจารย์หลี่หันไปหาสู้อยู่แล้วถามซึ่งหมายความว่าเมื่อการวิจัยเชิงปริมาณเกี่ยวกับความเข้มข้นของแนวคิดทางศิลปะประสบความสำเร็จการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับนักรบที่เข้าใจแนวคิดทางศิลปะจะสามารถนำมาใช้เพื่อสรุปผลกระทบที่เพิ่มขึ้นของแนวคิดทางศิลปะต่างๆต่อศิลปะการต่อสู้ต่างๆจากนั้นนักรบจำนวนนับไม่ถ้วนก็เข้ามาเผ่าพันธุ์มนุษย์สามารถใช้ศิลปะการต่อสู้ของตนเองได้โดยการเรียนรู้ความคล้ายคลึงกันคุณจะได้รับความเข้าใจอย่างคร่าวๆเกี่ยวกับแถบความคืบหน้าของความคิดทางศิลปะจากข้อมูลความคิดทางศิลปะจำนวนมากเมื่อประสบความสำเร็จก็หมายความว่านักรบที่ได้รับการขัดเกลาพระเจ้ามากขึ้นจะสามารถปรากฏตัวได้อย่างง่ายดายในเผ่าพันธุ์มนุษย์หลีกล่าวศาสตราจารย์ดูบ้าไปหน่อยในเวลานี้เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ลูกศิษย์ของสู้อยู่ก็หดตัวลงเกี่ยวกับความเป็นมา หนังสือเล่มนี้มีพื้นฐานด้านการต่อสู้สูง มีกำหนดไว้ว่าจะมีนักรบมนุษย์ไม่มากนักที่อยู่เหนือระดับการขัดเกลาเทพเจ้า และจะไม่มีร่างกายสีทองมากเกินไป ร่างกายไม่ดีเท่ากับเทพกลันสุนัขถ้าคุณเปลี่ยนเนื้อเรื่อง